สวัสดียามเช้าครับ โอ้วันนี้อากาศหนาวมาก นี่ครับ อยู่กับเจ้านำโชค เมื่อคืนลมแรงนะครับ ลมแรงมากเลยเมื่อคืน หนาวครับ นี่ครับจุดไฟผิง เดี๋ยววันนี้ ไม่แน่นอนครับวันนี้วันนี้ น่าจะได้หยุดงาน เช็คล้างเจ้านำโชคหน่อยมอมแมมเหลือเกินครับ อากาศหนาว ว่าจะล้างแต่เช้าอากาศเย็น ล้างไม่ไหวครับ เย็นมากเลยครับเมื่อคืนลมแรง โอ้ลืมไป สวัสดียามเช้าครับ อ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ หมอมแมมครับ ว่าจะล้างหน่อย บรรยากาศยามเช้าที่บ้านครับ โอ้บ้านรกเหลือเกิน หญ้าขึ้นครับไม่มีเวลาเลย อากาศเย็นครับ เลยอากาศเย็นไม่รู้กี่อุณหภูมิแล้วครับรถ หนาวนะครับ ตื่นแต่เช้าแล้วครับนี่ ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปหน้างานหรือเปล่าวันนี้ อยากเช็ครถ ทีมงานเราเป็นไงบ้างไม่รู้เนาะพากันนอนหน้างานหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าแดดกำลังออกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้จะมีภารกิจอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันครับ น่าจะเช็ครางเช็คบำรุงรถ เนี่ยครับ เจ้านำโชค ถังน้ำมันรั่วซึมนิดหน่อยนะครับต้องต้องต้องไปซื้อ กาวซีเมนต์มาปะ กาวปะถังมาปะนะครับ ไม่ให้มันซึมนะครับกลัวฝุ่นเข้า ฝุ่นเข้าน้ำมันได้แย่เลย อาจจะเช็คล้างนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะทำอะไรกันเดี๋ยวรอติดตามชมครับ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ โอ้ยาง ดอกยาง ลุยงานหนักเหมือนกันครับเจ้านำโชคยังไม่ได้หยุดเลย หนาวมากครับกับเช้าวันนี้ พอตื่นผิงไฟแต่เช้าคนแก่หนาวนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เจ้านำโชคมีภารกิจอะไรเดี๋ยว ถ่ายทำให้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับ